อันนี้กำลังทำอะไรกันค่ะ
ทำความสะอาด
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะตอนนี้ก็ เริ่มทำการปล่อยท่าให้แดนเซอร์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเด็กอ้วน Channel เย้ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่บ้านผึ้งน้อย คิ้วแตกนะคะ ไปซ้อมเต้น ไปซ้อมก่อนวันที่จะไลฟ์จริงคือวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 22 สิงหาคมนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปซ้อมนะคะ ซ้อม2 วัน วันนี้ซ้อมให้แดนเซอร์ พรุ่งนี้ก็ ซ้อมร้องซ้อมใหญ่นะคะ วันนี้ก็แบบไปซ้อมเต้นให้แดนเซอร์ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปนะคะ คือผู้ขับรถนะคะหมอลำ JR สุริยะมงคลชัยนะคะ นี่เรากำลังไปนะคะ ตอนนี้ก็มาทำการ ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะหอดได้เด้อพี่น้อง
ว่าถ้าทางกลับบ้านมาหาไหน
<laughs> วันได้เอาทางเข้าบ้าน ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านผึ้งน้อย คิ้วแตกนะคะ เอารถไผ่ โอ้ยปวดดีแข้ง
ชักกระบะถ้าอยู่มันจะกระบะด่า
ถึงแล้ว อันนี้ก็สาวสวยนะคะ แมน DC
สวัสดี
ผึ้งน้อย คิ้วแตก
สวัสดีหมอลำค่ะ
<laughs>
เบิร์ดระบบพี่เอ๋ยยังไม่
ผลมันมาอัน
วันนี้ก็มาซ้อมให้แดนเซอร์นะคะ อุ้ยจมูกเรื่องแสง <laughs> อุ้ยเรื่องแสงออกกล้อง <laughs> แบบพรุ่งนี้ก็เป็นแบบพรุ่งนี้ก็ ซ้อมใหญ่นะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็เป็นการไลฟ์สดกันนะคะ ระหว่างนี้เราก็มากินข้าวรอนะคะ
กินข้าวรอ
กินข้าวรอซ้อมนะคะ
เราซ้อมกินก่อนให้มันย่อยแล้วจังซ้อมเฮา
ยี่อันเฮ็ดอีหยังเฮ็ดเพื่อนออกมา
แมน
เอิ้นยี่เอาออกมาแหม
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ลองท้องก่อนนะคะ <laughs> ลองท้องก่อน <laughs> แซ่บๆพี่น้องตำบักหุ่ง กับแกงหน่อไม้
ก็สิว่าหยังก็เลยคือบ่ออก
ตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้พี่น้องแซ่บๆ ระหว่างรอนะคะ นี่
ทำมาเครื่องล้างผ่าน
เห็ด
บ้านผึ้งน้อย
แกงเฮ็ด
ตามเดียวกันเบิดเลยบ่
บ่อันนี้ตำกุ้งสดอันนี้
เด็ด
ตำปูปลาร้าอันนี้ตำกุ้งสุก
อืม
ยันบ่กินดิบนะ
อยากกินข้าวกันพี่น้อง ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่าง รอพี่เพิงมาแต่งงานนะคะพี่เพิงแต่งงานอยู่ศรีสงครามนะคะระหว่างรอพี่เพิงมาแต่งงานเท่ากับ จะพาชมบ้านสวน ของผึ้งน้อย คิ้วแตกนะแบบบ้านสวยมากเลยแบบ โอเคมากเลยเดี๋ยวจะพาแบบ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ไป อันนี้คือบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ผึ้งน้อย คิ้วแตก
มาสมัยโบราณ คือบ่ติดกระดุมจ้า
มันเนียน <laughs> อันนี้กำลังทำอะไรกันค่ะ
ทำความสะอาด
ปูอยู่
ให้ปู
ทำความสะอาดให้ปู
ใบไม้มันลง
นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ
น้ำให้ปู
บ้านผึ้งน้อย คิ้วแตกนะคะสวยมากเลย บรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้คือ มหาดเล็กทั้งหลายนะคะ อะไร ทำไมเสียงดังจังเลย ฮะ ทำไมเสียงดังจังเลยนี่ ฮะ เสียงดังมากเลย นอนเสียงดังจังเลยงับ บรรยากาศนะ ค่อยเคยขึ้นไปถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวเราจะพา ไปดูมุมสูงนะคะ โอ้ยตกบันไดซะเลยเนาะ อันนี้คือภาพมุมสูงนะคะ ดวงตะเวนและคำคอยมาลอยเล่น เมียนวังเวิน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ข้างล่างกะสิทำความสะอาดให้ปูอยู่นะคะ ระหว่างรอยายผึ้งกลับมานะคะ ก็ โสมทาตีนให้แดนเซอร์นะคะกับปล่อยทาตีนให้แดนเซอร์ นะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดู เริ่มทำการปล่อยท่าให้แดนเซอร์แล้วนะคะ เรามีหน้าที่ชมอย่างเดียวนะคะ
วาด วาดอก 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ขึ้น1 2
เป็นหวยคล้ายๆหวยฮานอยนะแต่ว่าจะออกตรงเวลากว่าฮานอยนะถึงเวลาปุ๊บออกปั๊บเลยนะ ถึงเวลาปั๊บออกปุ๊บเลยเนาะ ใครยังไม่เคยลองนะครับ ไปลองกันได้เด้อสำหรับรอบไซงอนแล้วก็ไซงอน VB เนาะไซงอนปกตินะครับจะเป็นช่วง3 ทุ่มตรงแล้วก็ไซงอน VB จะเป็นช่วง4 ทุ่มตรงนะครับเจอกันดีๆห้ามพลาดแน่นอนเลยนะ
เดี๋ยวเมานะก็ได้ก็ได้
นี่โรมี่บอกว่ารับรองบ่เดือดร้อนแน่ที่นอนดี นี่ครับผม เนาะสู้พร้อมกันนะครับเด้อ ยังไงเดี๋ยวมารอลุ้นกันที่3ตัวบนนะครับ จะมาเป็นตัวเลขอะไร อาจจะเบิ้ลหรือเปล่าหรือว่าจะต่อ หรือว่าจะ3ตัวตรงใครจับจองตัวเลขอะไรไว้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะ
ยัง
บอกว่าพ่อ
อันนี้คือกัน ปันปัน ปันปัน ล่างล่าง บน
ชิวด้วยนะบอกว่าสวัสดีครับเจ
ล่าง ล่าง บนบน
บอกว่าถ้าไม่มี7ถูกหมดเลยนะ
เนี่ยอะไรเนาะบัดนี้
โอ้เนาะแสดงว่าเลข7มา
ถ้าวนถ้าเรากำลังต่อเล่นเนาะ
ระหว่างอะไรหรือเปล่า
แล้วแต่เดี๋ยว เออต่อเลย ขอบคุณนะครูต่อเลยก็ได้
ต่อเลยก็ได้ อันนี้เบรกไหมเหรอ
พี่แจ็คกี้ว่าดีเจเสียงหล่อทุกคนเลยจ้าขอบคุณมากครับ
สอง ปึ๊ด ปึ๊ด
ยังไงก็ฝากติดตามดีเจทั้ง 5 หำ 6 หำด้วยนะดีเจ
โอ้การนี้เขาลืม
รอดหำต้น
ห้าหกเจ็ดแปดสิบ
ก็จะหำเล่หำน้อยเนาะ แล้วก็หำแป๊บนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เราก็ไม่ได้ซ้อมนาน
รอด
พี่ รันนะครับบอกว่าอ่านถึงนี่ พี่รันหรือเปล่าอ่านถึงมาเนาะ บอกว่าสวัสดีค่ะจากสวิตค่ะเอาว่าสวิตนะ อาจจะไปนะครับจับจองตัวเลข
ที่เหลือ
เด้อ เอามาจากสวิตเนาะสวิตที่เป็นปลั๊กปิดไฟหรือเปล่านี่
อันนี้ก่อนเลย เบรก
คนละสวิตนะ จะเอาอย่างน้อยบาทนี่ ลืมมันไปก่อนนะครับ
ทำไม
ถูกเลข ถูกเลขอีกแล้ว
บอปูมาหายแล้ว
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ ถูกเลขกี่บาทคะ
เมื่อนี้ถึง200กว่า
ฮะ
200กว่า
เยโต ถูกเลข200กว่าสองงวดติดแล้ว เป็นปอบหรือเปล่า
หลายงวดแห้งทั้งเลขล่าวเลขไทยเลขฮานอยลินเบิร์ด
โอ้ถูกเลข สะอ่อน อันนี้ก็ เฮ็ดเฮ็ด ก็ซ้อมท่าเต้นกัน ปล่อยท่าให้แดนเซอร์ เอ้าเฮ็ดเฮ็ด จะมาเฮ็ดหยัง โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดบอก
เร็ว หาเครื่องเก่าหาเครื่องเก่าได้เลย
บ่ได้บ่ได้มันแน่น พี่ ฮะพี่ เก่งมันไง
แต่จอก
เฮ้ยไป เอ้า 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เอานั่น <laughs> พี่บิ๊ก ลืมเลย อันนี้เราจับได้ยก 1 2 3อ่ะตอนนี้ก็ระหว่างรอแดนเซอร์สาวปูเปี้ยวนะคะนี่ก็ว้ายว้าย <laughs> ระหว่างรอนะคะ ก็ซ้อมรอนะคะ
บอกว่ามึงแดกมึงแดกว่าสันลงมา
อันนี้เอาพี่บิ๊ก เนี่ยไปแล้ว <laughs> อันนี้คือพี่บิ๊กนะคะ เอาหมอลำ บ่าวหมอลำเฮา บ่าวหมอลำฝากช่อง
อะไร
เอา บ่ได้นำเด้อที
อะไร
ยังรอย2 ปี
อะไรอะไร มีอะไร
โอ้ย <laughs> ไปก่อนเด้อไปก่อนนะคะ
และที่จะมอบความ
อันนี้คือ
ความบันเทิง
ลูกสาว
แสดง
วิใส่สีแดงคือกันเลยแหม
เอาเห็นไหม
ความเปย์เนาะ
เออเรามันปัง
คนงามเท่านั้นสีใส่สีแดง
นานถูกต้องฝากช่องหน่อยลูกสาว
โสเพณีกรีซอย8ค่ะ
เลย
มาเล่น
ฮะ
ปอกกาเน่
ฝากติดตามน้องด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับช่องปอกกันนี่นะคะ FC ปอกกันนี่ก็ติดตามโอปอด้วยนะคะ
ได้
<laughs> เออตอนนี้เราก็ ซ้อมกันนะคะ ก็ซ้อมกันไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างรอแดนเซอร์สาวปูเปียวมาอีกหนึ่งคนนะคะ แล้วก็รอผึ้งน้อยมาจากงานนะคะ เนี่ย คือบอกไทยทองแท้ <laughs> เออระหว่างรอแดนเซอร์สาวเลยกะ อันนี้นี่น้องสาวคนสวยน้องกีบ เออฮะ เรามีเหล้ากินด้วยเหรอ อ๋อเมาท่าเต้นอ๋อโอเคโอเค เมาท่าเต้นนะก็เวียนหัวเวียนหัวเต้นเยอะมากก็เลยแบบเวียนหัวอะไรประมาณนี้นะ
ตาบาป
ตอนนี้ก็ไอดอลสาวมาแล้วนะคะ
ถ่ายติดนั้นหรือเปล่าสวัสดีค่ะ
พี่เปียวนะคะ นี่
ถ่ายติดอันหรือเปล่า
อะไรก่อน
ถึงผู้ชายนะ
ไม่ได้ถ่ายติดเพิ่งถ่ายเมื่อกี้ <laughs> ถึงผู้ชายคนไหนหรอ อันนี้ก็ เนี่ยดอนสาวนะเอมี่คนสวย
ต้องหอยเลยทุกคน
เออ
ก็เดินมาเป็ดบักไง
นี่อ่ะ
8 1 2 3 4
อุ้ย แล้วเดี๋ยวเราไปสปอนเซอร์ไว้เออเราจะไปเซ็นเซอร์ไว้สปอนเซอร์ป่ะนะ ตอนนี้ก็ ระหว่างรอคุณผึ้งน้อย คิ้วแตกนะคะ ก็ สาวๆมาแล้วก็ต่อท่านะคะ
อาเจ๊ผู้อ้ำบอ
นี่ก็จะได้ไปได้เออ
เขากับหนีเลย
ไม่ใช่ฟิวอันนี้
คุยไปแล้วชุด
เราสอนอ่ะ
ชุดที่บ้านเจ้าใส่
เราอีก
คุยไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ลมเลย ลิงลิงลิง
เจ้าของเงินจะเป็น
ตอนนี้เราก็มาฝึกหัดนะคะต่อท่าให้แดนเซอร์ปูเปี้ยวนะคะ แล้วก็ แดนเซอร์ที่เหลือนะคะ
เอาอีกจะตีอยู่ที่ล่ะ
ตอนนี้ เจ้าของบ้านมาถึงแล้วนะคะ เจ้าของบ้านมาถึงแล้ว
มึงมาไหนเขาดาวหัวมาอีโอปอ
บ้า มา พี่สาวนะคะ
สวัสดีพี่นีค่ะ
โอ้โห ล่าสุดเมียเขาว่าตบแล้วหนึ่ง
บอกเลยแม่
ฮะ สำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตอำลามาจากพี่น้องนะคะ จากช่องโอปอเด็กอ้วน Channel นะคะ
อ้วนอีหลีค่ะ นะสำหรับวันนี้อำลาพาจากทุกคนก่อนนะเขาจะดื่มน้ำดื่มข้าวก่อนนะคะทุกคนค่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะทุกๆคนในทีมงานน้องผู้น้อยด้วยนะคะทุกคนค่ะฝากหมอลำตัวเล็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้อำลาพาจากก่อนพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตบมือละแม่
ก่อนจะกลับอำลาพาจากกันนะครับ มีอยู่สองคนหนึ่ง